อ่ะไปตรงไหนพี่
ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
อ่ะมีอะไรแล้วนะพี่
อืม
โล่งแล้วนะ
อืม
อ่ะผมหัวให้
จ้ะ
อ่ะสร้อยมาพี่เดินเลย
อืมสาธุ
อ่ะพี่คนไหนอีกมา
จ้ะไปก่อน
เดินเลย
อาจจะ
อ่ะขออนุญาตเป็นเวียถามนะ
อืม
อ่ะศูนย์ถึงร้อยลงขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ลองเดินดูก่อนสิ
อืมลองเดิน
ลองเดินดูก่อน
ขาเจ็บให้ย่า
เดินกลับไปกลับ
เช็คร่างกายเรา
หน่อยให้
มา
เลย
ให้อาจารย์เหยียบขาให้
ขาหัวเข่าเออให้อาจารย์เหยียบหัวเข่าเหยียบขาให้
เหยียบขาเหรอเออให้ให้อาจารย์เหยียบขาให้หัวเข่า
อยู่ที่มึงอ่ะจะทำไม่ทำเออ
ไหม
หัวเข่าเออ
เขาพูดอยู่
เหยียบขา
อ่าได้ได้ได้อยากเอายืดไปเลย
อยู่ที่มือ อันมาแล้วไหน
ยืดไปทางนู้นเออ
อันมาทางนี้อันมาทางนี้
เออ
อืม
ยืดไปเลยนะทำเบาๆนะแรงไม่ได้นะ
จ้ะจ้ะ
อืม
เออ
อืม
อ่ะพอแล้ว
จ้ะ
อืมตรงนี้เป็นอะไร
ขาขา
นะเห็นไหมตรงนี้แหละปัญหาเรา
อืม
ขาตรงนี้ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
อืมเสกหมดแล้วพี่ลองเดินดูดิ เดินก่อนเดินก่อน
ลองเดิน ลองเดินกลับไปกลับมาก่อนอืมลองเดินกลับไปกลับมาก่อนโอเค
เดินดู เป็นไงลงไหม
ค่ะดีค่ะ
เออหายแล้วนะเอ้าหันไปหน่อยพี่ศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
หายไป ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
หายนะ
เขาถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์
หายแล้วก็ดีแล้ว
ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์หายแปดสิบเวลาเก้า
แปดสิบเก้าสิบ
เออหายแล้วก็ดีเลย
สิบเลยเนาะ มันหายแล้ว
หายแล้วก็ดีแล้ว
โน่หันทางกล้องโน่น
อ่านทำกล้องนู้น
โอ้ย
ไม่รู้มีแล้ว
อ้าวมาพี่มา
คนไม่โดนกล้องแล้ว
ดีแล้วดีแล้วไปขอนู่นไปขอพ่อร่ำรวยนู่น
เออขอนู่น
เออไปขอพ่อร่ำรวยนู่น
มามาพี่มา มาหมดเลยมา
มาพร้อมมามาพร้อมกันเอา
เอาพร้อมเลยเหรอ
เออพร้อมกันเลย
เออ
มาเดี๋ยวผมเคาะให้พี่
เออ เอออ่ะ
เออ หมดแล้วสุดท้ายแล้ว
คนนี้มาใหม่
ของหนูมาใหม่
นี่มาใหม่
อ้าวมามาเคาะหลังเคาะหลังให้มา
นี่เขามาใหม่
อืม
ตรงขาพี่
อืม
เขาไม่เคยมานี่
อืม
อ๋อเอาเดี๋ยวอัดพลังให้
อืม
เป็นอะไรพี่ครับเป็นอะไรพี่ นี่ไปทำสักเอาเฮงๆนะคนละสามร้อยเลยวัดไหนก็ได้พี่ชำระหนี้สงฆ์หน่อย
จ้ะ
นะมันจะได้ทำให้เรารวยรวยไว้นะพี่นะ
ได้ค่ะ
อืม
เออ
อยู่วัดสะพานสูงเนี่ยจอดรถที่นั่นครับ
เอาได้หมดได้หมดอุทิศเจ้ากรรมทั้งหมดนะพี่นะ
ครับครับ
พี่เป็นอะไรเป็นตรงไหน
เอ่อ
ไม่สบายตรงไหนบอกเลย
เขาใส่ในไอเนี่ย
มันโดนคุณใสมาอาจารย์
อ๋อ
เขายัดไว้ในเนี่ย
โอเค ขับออกแล้วนะ
ค่ะ
อืม
คนใส่
เขาผูกคุณกับผีไต้โหงเท่านั้นนะที่ผมดูนะ
อืม
ใช่ไหม
ผูกคุณกับพี่ไต้หง
อืม
อืม
เขา
ตอนนั้นมีคนแกล้งก็ทีแล้วคน
เขาแกล้ง
เขาผูกคุณกับผีไต้โหง
เขมร
อืม
ก็แล้วต้องทำไงอาจารย์
นั่นน่ะสามร้อยวัดไหนก็ได้พี่รีบไปทำนะ
อ่า
ค่ะ
เอ่อหุ่นผีไต้โหง
อืม อืม
ตุ๊กแกผีเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
เนี่ย
อืม
งูใหญ่ด้วย
ไม่ได้ถามเลยไปทำ
โอ้ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
อาจารย์บอกทำให้หมดแล้ว
ยักษ์ด้วยเออ
อืมยักษ์ด้วยจำไว้นะปอน
อืม
ดูเขาจดอยู่
พี่ไปปล่อยปลาสักคนละสามตัวก็ได้นะพี่ซื้อในตลาดนะหน้าเขียงนะ
อืม อืม
โอ้ถ้าจะเอารวยๆก็ร่มดำคนละสองอัน
รวยรวยเลย โอเค
ถวายพระนั่นน่ะทำรวมกันเลยพี่
ค่ะ
ทำทีละคนนะ
ค่ะ
คนหนึ่งมีอะไรบ้างนะ
อืม
ปล่อยปลาคนละสามตัว ร่มดำคนละสองอัน
เออ
แล้วก็ชำระหนี้สงฆ์คนละสามร้อย
เออแล้ว เออ นั่นแหละพี่ทำทีละคนทีละคน
คนละคนทำใช่ไหมฮะเพราะมันคนละครอบครัวกันนะคนละคน
คนละคนทีละคนละคน
อย่านักดำด้วยนะ เอาหายแล้วพี่เดินเลย
ไปลุก ลุกเดิน
โล่งไหมโล่งเหรอ
เดินเลยอ่ะเดินก่อน
ลุกเดิน เออ
เดินก่อน
โอเค
เป็นไง
เออ
หัวนิดนึง
อืม
อ่ะเอาหัวมาพี่
เอาหัวมา
อ่ะอ่ะเดินดูพี่ลงไหมอืมเป็นไง
ค่ะ
ไม่มีอะไรแล้วพี่ลงมาแล้ว
โอเค
อ้าวศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่
แปดสิบ
เอาไส้มาพี่เนาะ อ่าเดี๋ยวผมหัวให้พี่อ่ารวยรวยรวยเยอะๆนะพี่รวยเยอะๆรวยเยอะๆจ้ะ
เออ
มาพี่มา
มาธนชาติเรา
เออ เออ
ไปเลยคนเดียวก่อน
โอเคค่ะ เออ
เอาหันหลังมา
โอเคจ้ะ
ยืดขาเลยพี่
เหยียดขานะ
เออ
โอเค
เป็นอะไรอ่ะนี่ก็ดีแล้วนี่
ดีดีขอพลังอาจารย์อย่างเดียว
อ๋อพลังเอาเอาไปเลย เออ
ขอพลังอาจารย์อย่างเดียว
อืมเอาโมทนาไป
อืม
สาธุ
ทั้งหมดทุกคนเลย
สาธุ สาธุ
เพิ่งกลับจากทำบุญมาอาจารย์
อ๋อดีดีดี
อืม ไปกันสี่จังหวัด
ริมแม่น้ำโขง
อ๋อดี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 เลยดี
เลาะได้น้ำโขงอาจารย์บอกเอาไปใส่ไว้ทุกวัด
เออดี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 
อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดแก้เกินอืม
อ่าดีแล้วดีแล้วดีแล้วเออสวดมนต์ภาวนาไปนะคาถาเงินล้านนะ
ค่ะ
อย่าได้ขาดนะ
ค่ะ
อืม
คาถาเงินล้าน
ของปู่ฤาษีลิงดำไง
คุณฤาษีดำ
หนูสวดทุกวัน
เสียดายลูกชาย
เอาหนีหมดแล้วนะ
ต้องพาหมา มาพาหมากลับไปก่อนเมื่อกี้นี้
เอาอ๋อเหรอเอาหมามานะ
ลูกชายอ่ะ
เออดีดีดีนะหมาน่ารักนะน่ะตัวเริ่มเลย
เออเขามี
เออ ดีดีมาพี่มา
เขามีพิทโบ
เออ
สามตัว
แล้วพี่บูมันกัดไหมปกติอะ
ที่จริงพิทโบมันดุแต่ว่าเขาเลี้ยงแบบ
เอาตัวนี้มันเชื่องเหรอ
เลี้ยงจน
เอาไปมา
อะไร
เชื่องอ่ะ
ไปมา
อืม
มาเดี๋ยวอัดพลังให้ไป
นะ
อ๋อคนนี้จะเชื่องนะ
เออเลี้ยงแบบเป็นหมาใจดีอ่ะ
อ๋อ
แต่เห็นหน้าก็กลัวแล้ว
เออ
เห็นหน้ามาเราก็กลัวแล้ว
เออแต่หน้าน่ากลัวแต่เป็นหมา
เออ
เพิ่ม
ใจดี
มันใจดีแต่หน้ามัน
เยอะๆหน่อยอาจารย์
เป็นจากไหนนะพี่
ก็ นะ
ฮะ
เป็นจากไหนนะพี่นะ
อะไรนะ
เป็นจากไหนนะพี่นะ
แล้วมันขี้เล่นพอมันเห็นเรา ถ้ามัน
ปวดตรงไหนคะ
มันปกติ
อ๋อปวดปวดตรงนี้อาจารย์
มันจะกระโดด
อ๋อโอ
ไม่หาย
จูบ
เคเดี๋ยว
ดี
เลยล่ะ
อัดอัดอัด
ฮะ
เออ
อัดให้ทั้งตัวเลยนะพี่นะ
ตรง แล้วก็ขาด้วย
มันอยู่ที่เราเลี้ยงนะว่าถ้าเราเลี้ยงแต่เด็กๆมันก็จะ
อืม ใช่
อ้าวตรงไหนนะมือตรงไหนพี่
ตรงนี้ข้อมือนี้
ข้อมือ
เป็นอะไรมัน
ขับรถสิ
เวลาค้ำใช่ ลุกขึ้นแล้วค้ำแล้วตอนนี้เวทไม่ได้เล่น
อ้าวหายแล้วพี่ถามดูดิเอาพลังจิตอัดเข้าไปแล้ว
อืม
อืมขา
ดีขึ้น
ขาอาจารย์อยู่
อืม
ได้นะพี่นะ
อืม
เอานะแรงไม่ได้นะ
เออ
อืมอ้าวดีเลยพี่
อุ้ยขอข้างนี้อีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
สาธุ ซ้ำซ้ำหัวเหรอ
เพราะข้างนึงเบาแล้วข้างนี้ทีนี้
ตรงนี้เหรอ
ข้างนี้ค่ะ อืม
อ่ะเห็นไหมพี่
เออ
โล่ง
เออเนาะเมื่อกี้มันหนักอยู่ข้างเดียว
อ่ะลงแล้วนี่
สาธุ
สาธุ
ได้มานะพี่เนาะจ้ะไปด้วยพี่อ่ะ
อืม คืนสร้อย
มีแล้วจบแล้ว
จบแล้ว เออ
รวยแล้วรวยแล้ว
สา
เออ
สาธุ
เออซื้อ
ธุ